สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคลิปบ่าวบอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพระ วันนี้ก็พากันมาปล่อยปลานะคะ วันนี้บ่าวบอยไม่พูดเลย ก็เลยแม่ใบเตยต้องมานั่งพากย์เองนะคะ วันนี้มาแต่วันหน่อย บรรยากาศก็ ธรรมชาติค่ะร่มรื่น ค่ะวันนี้ก็มีคนมาปล่อยปลาหลายคนเหมือนกันนะคะ วันนี้มาแต่วันหน่อย ก็จะมีประชาชนนะคะออกมา ออกกำลังกาย จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนค่ะ แล้วเต็นท์ที่กะเห็นอยู่ไกลๆนั่นคือเต็นท์จัดงานสงกรานต์นะคะ เริ่มงานวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นี้กำลังทยอยมากันค่ะ นี่อธิษฐานเสร็จแล้วก็ บอยก็จะลงไปปล่อยปลานะคะ วันนี้แม่ใบเตยกับ บ่าวบอยก็ซื้อปลา มา1 กิโลนะคะ แล้วก็มีเศษขนมปังที่เหลือเอามาให้ปลาด้วย ไอปลาเยอะมากเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันนี้ได้มาไวหน่อยเพราะว่าเสร็จงานเร็วนะคะ วันนี้งานไม่ค่อยเยอะ ก็เลยพากันออกมาแต่วันหน่อย แดดร่มลมตกค่ะ ขี่เลาะหลังโรงพยาบาลมา พามาชมบรรยากาศ รอบๆนะคะ ไม่ค่อยสดใสหรอก ฝุ่นเยอะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กลับละ แล้วก็จะกลับมาทำกับข้าว ลูกสาวจะตำส้มให้กินวันนี้ วันนี้มีเมนูส้มตำเป็นอาหารเย็นนะคะ บรรยากาศโดยรอบ ท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ หมอก